สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาครับ ผมเบิร์ดนครปฐมนะครับ ได้หยิบยก เหรียญล่าสุดมานะครับ ให้พี่ๆได้ศึกษากันนะครับผมนะ จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เนื่องจากพี่ๆหลายคนทักมานะครับว่าพี่เบิร์ด เหรียญเลื่อน ออกหรือยังครับ นะครับอ่าขออภัยเหรียญพัดยศออกหรือยังครับพอดีว่าผมรอติดตามมานานแล้ว ครับผมวันนี้ตัวจริงมาครับไม่ต้องรอไม่ต้องจองนะครับ นี่ครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่แผ้ว วัดรางหมันนะครับด้านหลังเป็นยันส่วนคู่นะครับและก็เป็นตราพัดยศอายุเก้าสิบเก้าปี นะครับด้านใต้เป็นลายเซ็นหลวงปู่ครับพระแผ้วปาวโรวัดรางหมันอำเภอกำแพงแสนนครปฐมนะครับ นะครับด้านบนเหรียญจะเขียนว่า ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็นท่านเจ้าคุณหลวงปู่นะครับนี่ครับด้านหน้าเป็นที่ระลึก เป็นรูปไข่ครึ่งองค์นะครับโดยหมายเลขลำเบอร์จะตอกอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายมือและโค้ดเป็นตาพัดยศนะครับ นี่ครับอยู่ตรงขวามือนะครับ นะครับมีคำว่าพอพึ่งหลบอยู่ข้างในแล้วก็ คำว่าเงินตอกตรงนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างถือว่าได้รับความนิยม สูงมากเลยนะครับเป็นอันดับต้นๆเลยของตอนนี้ นะครับของตอนนี้เลยนะครับการซื้อขายตอนนี้ก็อยู่ที่เลทนะครับ ห้าพันห้าร้อย ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย หกพัน แล้วแต่หมายเลขนะครับก็ดูอย่างเหรียญนี้นะครับผมชื่อเบิร์ดเนาะก็ยังซื้อมาในราคา หกพัน บาทเลย นี่ครับที่ผมบูชามานะครับนี่ครับ หกพัน บาทถามว่าทำไมผมถึงบูชามาครับ นี่เลยครับ เพราะว่าเลยคือเป็นเหรียญพศเกิดตัวเอง นะครับสองห้าสามศูนย์ก็เลย ยอมที่จะซื้อในราคานะครับเท่าไหร่ก็ซื้อแล้วกัน นะครับผมเคยบอกประจำว่าพระเครื่องนะครับไม่มีราคาตายตัวนะ อยู่ด้วยความพอใจของทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ให้เช่าและผู้เช่าบูชานะครับผมนะอ่ะวันนี้ครับผมนำมาแบ่งปันนะเนื้อเงินผมได้มาทั้งหมดหกเหรียญนะครับ นะครับนี่ครับ สวยๆทุกเหรียญนะครับวันนี้ผมมา ให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับได้บูชากัน หกพัน ไหม อ่าเอา หกพัน ไหม ผมเชื่อว่าพี่ๆต้องพูดในใจเลยว่าเบิร์ด แบ่งปันกันบ้างเถอะ <laughs> นะครับตอนนี้ก็ประมูลกันอยู่ที่เรท ห้าพัน ไม่ต่ำกว่านี้นะครับแต่ผมจะมาแบ่งปัน ในราคานะครับเหรียญละ สี่พันห้าร้อย บาทเนื้อเงิน สุดยอดไหม นะครับเนื้อเงิน สี่พันห้าร้อย บาทนะครับมีแค่หกเหรียญนะครับท่านใดอยากได้ไว้บูชาพิมพ์ว่าปิดพร้อมจำนวนได้เลยนะครับนะท่านใดอยากได้บูชาก็เดี๋ยวแอดไลน์ผมมาแล้วกันเนาะแต่เชื่อว่าหลายท่านคง นะครับ รู้ของแอดผมแล้วเนาะไลน์ผมนะหรือถ้าท่านใดยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาลงไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้แล้วกันเนาะนะครับเนื้อเงิน หกพัน อ่า หกพัน ขอไปเนื้อเงินเอา สี่พันห้าร้อย พอนะครับมีแค่หกเหรียญเนาะ นะครับเนื้อนวะสร้างน้อยสุดนะครับนี่ครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเนาะเนื้อเงิน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่โอ้โหเนื้อเงินนี่กระชูดนะเนื้อนวะนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับ เนื้อนวะเอาราคา อันนี้ผมแรนดอมหมายเลขกันเลยเนาะเพราะว่ามีเหรียญสวยมีไอ้มีเลขสวยมีเลขไม่สวยก็ค้ากันไปนะ นะครับก็แล้วแต่ว่าผมจะหยิบได้นะกันเนาะนะครับเพราะเป็นราคาที่ผมแบ่งปันจริงเอาว่าไม่ไม่เลือกหมายเลขกันนะครับแบ่งปันกันไปนะครับแล้วแต่ดวงใครดวงมันแล้วกัน อืมเผื่อสิ้นเดือนไปถูกหวยกันเนาะครับอ่ารู้หน่วยได้ด้วย นะครับเนื้อนวะนะครับเอาราคา สองพันห้าร้อย บาทนี่ครับเนื้อนวะได้แค่ สี่เหรียญน้อยมากเนื้อนวะไม่ค่อยมีและเนื้อทองฝาบาทได้มาแค่หก นะครับได้มาแค่หกเหรียญให้ดูความสวยก่อน นะครับเนื้อทองฝาบาททางเท่าเนื้อเงินครับนี่ครับ โอ้หนึ่งแปดแปดห้าเลขสวยนะ นี่ครับเป็นยันส่วนคู่สวยมากนะครับเนื้อฝาบาทเอา สองพัน แล้วกันเนาะ สองพัน บาททุกรายการจะส่งให้ฟรีนะครับอ่าเหรียญละ สองพัน เนื้อทองฝาบาทได้มาแค่หกนะครับนี่ได้มาแค่นี้ ผมพยายามหาแล้วนะเนื้อเงินผมยังหาไม่ได้ตอนนี้ราคาบวกเยอะ แล้วก็นี่ครับทำบุญวาระพิเศษนะครับสร้างแค่เก้าเหรียญครับนี่ครับ นี่ครับเนื้อเงินลงยาสามกษัตริย์หรือเนื้อ สามเค นะครับต่อเก้าโค้ดสร้างเก้าเหรียญครับนี่ครับ ทำบุญ นะครับ ทำบุญมา ห้าหมื่น บาท นะครับ ผมทำบุญมา ห้าหมื่น บาทนี่ครับ นะครับทำบุญมา ห้าหมื่น บาทนะครับทำบุญอะไรทำบุญถวายนะครับซื้อแอร์นะครับนะติดที่ วิหารร่มเย็นนะครับที่ศาลาวิหารร่มเย็นที่เอาไว้ ต้อนรับแขกนะครับอ่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ที่มากราบไหว้หลวงปู่นะครับถ้าท่านใดมาวัดรังมันก็จะเห็นเนาะกุฏ วิหารหลังปัจจุบันนี้นะวิหารร่มเย็นติดศาลาริมน้ำนะครับอืมนี่เลย ทำบุญมา ห้าหมื่น บาท สร้างแค่เก้าเหรียญนะครับก็คือหนึ่งในเก้านั่นแหละ นะครับถ้าท่านใดจะทำบุญต่อผม นี่ขออภัยไม่ได้ต้องใช้ว่าท่านใดจะเช่าต่อผมนะเพราะผมทำบุญมาแล้วเนาะ นะครับถือว่าผมทำบุญมาแล้วเหรียญนี้ผม เพราะว่าผมทำบุญไปแล้วนะเหรียญนี้ได้มาคืออานิสงส์แห่งบุญผมแหละนะครับเออ เอา สี่หมื่น สี่หมื่นนั่นแหละอ่ะ อ่าผมถือว่าผมผมทำบุญมาแล้วนะครับอ่านะครับนะทำบุญนั่นคือผมทำบุญนะแต่ถ้าพี่เช่าผมเนี่ยคือพี่ขอเช่าบูชานะครับผมนะอ่า อันเนี้ยเหรียญเนี้ยเอาสี่หมื่นนะครับสร้างแค่เก้าเหรียญ สร้างแค่เก้าเหรียญนะครับนี่ครับ เก้าโค้ดสวยมากอืมนะครับมีเหรียญเดียวนะผมได้มาแค่เหรียญเดียวนะครับทำบุญมานะครับอ่ะโอ้เดี๋ยวแบ่งปันกันเลยดีกว่าเสียชื่อไม่ได้เสียหน้าไอ้เสียเสียหน้าไม่ได้เสียตังค์ไม่ว่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ครับได้มาสององค์โอ้โหนี่ ใครไม่มีนิพพานเลยนะ ใครไม่มีนิพพานผมบอกเลยสายนี้ นะครับหลวงปู่แพ้วนี่ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ใฝ่ฝันกันมากนะเดี๋ยวผมหยิบให้ดู ได้มาแค่สององค์อืม ได้มาแค่สององค์น้อยสร้างน้อยนะครับนี่ แค่เห็นก็ จุกแล้วอะนะครับสายหลวงปู่เรารู้กันเลยว่าถ้าเป็นเกศาจีวรนะและยิ่งเล็บด้วยนี่ เป็นอะไรที่หาแบบ โอ้โหยากมาก และ ทางวัดนะครับเอามาให้ทำบุญสำหรับท่านที่อยากได้ไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคล นี่ครับดูเอาแล้วกันพี่ นี่มีเล็บฝังอยู่นะตะกรุดเงินครับ เกศานี่ใช้คำว่าเป็นกระจุก ไม่ใช่แบบเป็นเส้นสองเส้นนะเป็นกระจุกครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นกระจุกนี่ด้านหลังเป็นพัดยศนะครับเหรียญเลื่อนพัด เป็น นะครับเป็นสมเด็จเลื่อนพัดยศนะครับเนื้อว่านร้อยแปด นะ นี่ครับพี่ดูดิโอ้โหเกศานี่ต้องบอกว่า แน่นมากนะได้มาสององค์ สร้างน้อย สร้างน้อยมากนะครับไม่น้อยได้ไงดูดิพี่ดูเกศาหลวงปู่แล้วกัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวองค์นี้ องค์นี้เดี๋ยวค่อยๆหยิบแป๊บ องค์นี้ต้องค่อยๆเลยนะ องค์นี้แบบ ท่วมมาก องค์นี้ท่วมมากมือสั่นเลยนี่ครับ โอ้โห โอ้โหดูดิ โอ้โห พี่ พี่เอ้ย มองไม่เห็นพระเลยอะ มองไม่เห็นพระประธานเลยสำหรับองค์นี้โอ้ท่วมท่วม เยอะแบบโอ้โห โอ้ยดูดิตรงไหนก็มี คือเต็มมากเลยนะมองไม่เห็นองค์พระเลยนะครับนี่ครับ ราคาทำบุญวัดสองหมื่นบาท นะ เอาอย่างนี้ดีกว่า องค์เนี้ยผมแบ่งบูชา สองหมื่น สองหมื่นพี่ไม่ต้องมาถึงวัดถึงมาก็ไม่ทันแล้วไม่มี องค์เนี้ยเอาสองหมื่นราคาวัดแต่องค์เนี้ยผมขอสองหมื่นห้าได้ไหม องค์นี้ผมขอแบบผลพลอยได้แล้วกันนะขอกำไรมั้งเลยนะ โอ้โหเป็นก้อนอย่างนี้องค์นี้เอาสองหมื่นห้า องค์นี้เอาสองหมื่นราคาวัดองค์นี้ขอบวกแล้วกันนะ ค่าทางจิตใจ <laughs> ขอเป็นค่าทางจิตใจบ้างนะพี่นะนี่ครับโอ้โหองค์นี้แน่นมากองค์นี้ก็แน่นนะไม่ใช่ไม่แน่นก็แน่นนะแต่องค์นี้คือแน่นกว่าแค่นั้นเอง โอ้องค์นี้เอาสองหมื่นนะราคาวัดองค์นี้สองหมื่นห้านะสองหมื่นห้าพันบาทนะครับอ่ะ ท่านใดชอบรายการไหนเดี๋ยวแอดไลน์หาผมได้นะครับที่เบิร์ดนครปฐมนะครับนี่นะครับท่านใดที่ดูจนจบคลิปมาสอนอีกทีการแอดไลน์นะครับนี่ไม่ยากนะไม่ยากถ้าเราเข้าใจแล้วนะนี่กด ไลน์ครับ จะขึ้นอะไรแก้แล้วแต่พี่กดคำว่าแชท บ้านบ้านขอไป กดรูปบ้านพี่เห็นไหมหน้าหลัก กดเข้าไป เรากดเองได้ไม่ต้องง้อลูกหลานนี่ครับเป็นรูปคนแล้วบวกตัวบวกเนี่ยกดเข้าไปนี่นะ และจะขึ้นว่าเชิญ คิว อาร์ code ค้นหากดที่ค้นหาพี่ นะจะขึ้นเลยมันจะติ๊ก เขียวๆว่า ไลน์ ไอ ดี เราเข้าไปที่หมายเลขโทรศัพท์กดเข้าไป นี่ให้ติดอย่างนี้แล้วใส่เบอร์เลยพี่ ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม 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 นะครับย้ำเลย ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม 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 กดค้นหาครับ จะนี่เลยขึ้นเป็นไลน์ผมเลยเบิร์ดนครปฐมกดแชทคุยได้เลย กดแชทคุยได้เลยนะว่าไงเบิร์ด <laughs> นะอ่ะท่านใดชอบรายการไหนเดี๋ยวนะครับทักมาหาผมได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับทางหน้าจะมีรุ่นไหนมาแบบแบ่งปันอีกเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะพี่นะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ